ครับสำหรับเรื่องเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิจัย ทางด้านหลักสูตรและการสอนนะครับ หรือการเรียนการสอนนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่ นักวิจัย ทางด้านหลักสูตรและการสอนจะเพิกเฉยหรือละเลยไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่างานวิจัยที่มีคุณภาพเนี่ย มันต้องย่อมเกิดจากการที่มีการเก็บรวบรวมที่มีคุณภาพ ตลอดทั้งเลือกที่จะใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นประเด็นที่สำคัญก็คือที่จะนำเสนอต่อไปนี้ก็เราจะมาพูดถึงเครื่องมือ ในการเก็บรวบรวมมัน มีลักษณะอย่างไรบ้าง แล้วมันมีคุณภาพอย่างไรบ้างนะครับ แล้วมีข้อไหนบ้างที่ควรพึงระมัดระวัง ในการที่จะสร้างเครื่องมือเหล่านี้นะครับ สิ่งแรกที่อยากจะนำเรียนพวกเราก่อนและก็ทุกท่านก่อนให้เห็นภาพนะครับ ว่าจริงๆแล้วเราเราสร้างเครื่องมือการวิจัยเนี่ยเราเราสร้างจากอะไรนะครับ แล้วเรา อยู่ดีเราจะสร้างเลยไหม ก็คงก็คงไม่ใช่นะครับ หลักง่ายๆของการที่เราจะออกแบบเครื่องมือในการวิจัย มันก็คือ เราจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่า conceptual framework หรือกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับ จากข้างต้นนะครับ เราจะเห็นว่า นี่คือภาพตัวอย่างของกรอบแนวคิดการวิจัยที่เราคุ้นชิน แล้วก็เห็นภาพเรื่อยๆนะครับ ในการวิจัยทางด้านหลักสูตรและการสอน มันก็เริ่มต้นจากอะไรครับ จากสิ่งที่เราเรียกว่า dependent variable หรือตัวแปรตามที่เราสนใจอยากจะพัฒนานักเรียน ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น การคิดวิเคราะห์เนี่ยตัวแปรตาม และการคิดวิเคราะห์เหล่านี้มันเกิดจากอะไร ก็คือนวัตกรรมการเรียนการสอนของพวกเรา เช่น การสอนแบบปัญหาเป็นฐาน approach นะครับ หรือเอาเทคโนโลยีมาใช้ประกอบ เช่น มีออนไลน์ไปประกอบการสอนปัญหาเป็นฐาน ก็ได้นะครับ หรือเราจะ apply การสอนก็แล้วแต่ อันนี้เราเรียกว่าตัวแปรต้น ถูกไหมฮะ หรือ independent variable บางคนก็เรียก treatment นะครับนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราดูจากกรอบแนวคิดนี้เราจะเริ่มมองเห็นตัวแปรแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือตัวแปรตาม อันนี้ก็คือตัวแปรต้น แล้วแน่นอนครับในกรอบแนวคิดหรือกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับ conceptual framework เนี่ย เราควรนำเสนอตัว theory ตัวทฤษฎีนะตัวหลักการ แล้วก็ไอเดียที่เอามาใช้ในตัว นวัตกรรมของเรา จากกรอบแนวคิดนี้นี่นะครับ พอเรามองไปอะไรฮะ พอเรามองไปข้างล่าง พอเรามองเขียนกรอบแนวคิด เราจะเห็นได้ว่า พอเรามองกรอบแนวคิดเสร็จนะฮะ เราจะเห็นตัวสิ่งที่แรกก็เรียกว่า ตัวแปร นั้นนักวิจัยก็ต้องดูว่าตัวแปรนี้ควรไปศึกษาแล้วก็นิยามมันออกมา นั้นตัวนิยามตัวแรกมันก็คือนิยามออกมาเป็นเครื่องมือในการเก็บ เห็นไหมครับ เห็นตัวแปรปั๊บก็จะเห็นเครื่องมือทันที แต่เครื่องมือในการวิจัยมันก็จะมีสองประเภทใหญ่ๆใช่ไหมครับ ที่เป็นเครื่องมือการวิจัยทางหลักสูตรและการสอน ก็คือเครื่องมือแรกก็คือเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งจะพูดในในในวันนี้นะครับ ส่วนเครื่องมือตัวที่สองนะครับ ก็คือเครื่องมือที่รองรับนวัตกรรม พวกไหนฮะ พวกการสอนต่างๆนะครับ วิธีสอนการสอนเทคนิคการสอนตลอดทั้งสื่อนะฮะต่างๆที่เรานำมาใช้ นั้นเราจะเห็นว่าเครื่องมือมันก็จะมีสองประเภทใช่ไหมครับ ก็คือเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือนวัตกรรม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผนการสอนใช่ไหมครับ หรือชุดกิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ กับเครื่องมือที่ใช้เก็บรวบรวม ซึ่งเอามาจากอะไรครับ ซึ่งนำมาจากตัวแปรที่เราสนใจ ดังนั้นก่อนที่เราจะสร้างเครื่องมือสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ที่อยากจะย้ำนักวิจัยทุกคนเลยนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะนำมาสร้างเครื่องมือเราต้องนิยามก่อน พูดง่ายๆคือเราต้องศึกษามันก่อนว่ามันคืออะไร มันมีกี่องค์ประกอบ มันวัดด้วยวิธีอะไรบ้าง อันนี้เราเรียกว่านิยามเชิงปฏิบัติการนะครับ นั้นเราต้องนิยามมันก่อน แม้แต่การสอนเราก็ต้องนิยามว่ามันมีกี่ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนทำอะไรบ้าง อันนี้แต่ว่าประเด็นวันนี้นะครับ สิ่งที่จะนำเสนอก็คือ กรณีที่เป็นอะไรครับ ตัวแปรนะฮะ เรานิยามมันแล้วจะเก็บรวบรวมมันอย่างไรนะครับ ทีนี้จากเมื่อสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องมือมันจะมีสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือประเภทของเครื่องมือในการวิจัยของสาขาหลักสูตรและการสอนนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือเครื่องมือที่รองรับนวัตกรรมนะฮะ เครื่องมือรองรับนวัตกรรมก็ได้แก่พวกอะไรครับ พวกแผน พวกสื่อ หรือผสมก็ได้ครับ ก็คือสื่อผสมการสอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นี่นะฮะ เวลาเราสร้างนี่นะครับ เราก็จะพิจารณาความเหมาะสม ฟังให้ดีนะครับ พิจารณาความเหมาะสม และนิยมไปทดลองใช้เพื่อหาคุณภาพกับนักเรียนที่ที่ยังไม่เคยเรียน แล้วก็เวลาเราจะพิจารณาว่ามันมีคุณภาพ เราจะดูรายแผน ดูรายชุด ไม่ใช่ดูภาพรวม ก็คือแผนนี้ผ่านไหม ดังนั้นเวลานำเสนอต้องนำเสนอทีละอะไรครับ ประเด็นว่าแผนนี้ผ่านคุณภาพหรือไม่ แผนนี้ผ่านคุณภาพหรือไม่ ไม่ใช่นำเสนอในการเฉลี่ยภาพรวม แต่โอเคละครับ ในวันนี้เราจะไม่ได้พูดประเด็นนี้ เพราะประเด็นที่สำคัญเราจะพูดถึงอะไรครับ เครื่องมือเหล่านี้มันจะนำไปสู่ตัวแปรถูกไหมครับ ตัวแปรก็คือพฤติกรรมที่แสดงออกมาของนักเรียนนะฮะ เป็นตัวแปรที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาการเรียนการสอน ดังนั้นเราก็ต้องสร้างเครื่องมือในการเก็บรวบรวม ไอ้เครื่องมือในการเก็บรวบรวมนี้มันก็คืออะไรครับ การพยายามที่จะพยายามมองหาความสามารถจริงๆของนักเรียน ว่าหลังจากที่เราใช้นวัตกรรมไปแล้วเนี่ยนะครับ คะแนนที่มันออกมาเนี่ยนะครับ มันเกิดจากความสามารถจริงๆที่เกิดจากนวัตกรรมหรือไม่นะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ในทางวัดและประเมินเราจะนิยามผ่านสมการตรงนี้ครับ ก็คือ x เท่ากับ t บวก e เดี๋ยวเฟรมถัดไปจะพูดนะครับว่า x เท่ากับ t บวก e เนี่ย มันมีความสำคัญอย่างไรกับการสร้างเครื่องมือในครั้งนี้ครับ นะครับในการตอบคำถามว่าเอ๊ะทำไมเครื่องมือต้องมีคุณภาพนี่นะครับ มันก็มาจากตัวสมการที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ สมการนี้ก็หมายถึง x เกิดจาก t บวก e ครับ x คืออะไร x คือคะแนนความคะแนนที่เกิดจากการวัด ซึ่งเป็นการวัดตัวแปรในครั้งนั้นนะครับ ตัวแปรนั้นก็ขึ้นอยู่กับงานวิจัยเราว่าเราต้องการศึกษาตัวแปรอะไร แล้วเราก็วัดออกมาเป็นคะแนนนะครับ แต่ว่าคะแนนตรงนี้เนี่ยมันมาจากสมการนะครับในทางวัดที่เชื่อว่ามันเกิดจากคะแนนจริงก็คือ t หรือ true score บวกกับค่าความคลาดเคลื่อน ซึ่งเป็นความคลาดเคลื่อนจากการวัดนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเราดูจากสมการนี้ลองยกตัวอย่างให้เห็นเด็กสองคนนี่นะครับ เด็กคนหนึ่งก็มีได้ห้าคะแนนจากการวัด อีกคนหนึ่งก็ได้ห้าคะแนนจากการวัด ห้าคะแนนสองคนนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากคะแนนความสามารถจริงที่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคนแรกเกิดจากการมีความสามารถจริงเจ็ดคะแนน ลบด้วยสองนะฮะก็คือเท่ากับห้า ลบสองแปลว่ายังไงครับเขาอาจจะรู้เรื่องนั้น แต่ว่าข้อนั้นนะครับประเด็นในการวัดนั้นไม่เที่ยงตรง และก็มีความยากเกินไป แล้วก็ไม่เหมาะสม มันก็ทำให้คะแนนเขาลดลง ในขณะเดียวกันเด็กคนหนึ่งก็ได้ห้าเหมือนกันนะครับ ก็ได้คะแนน x เท่ากับห้า ทั้งที่ความสามารถจริงเขาได้สาม แต่ว่าเขาได้คะแนนเพิ่มสองด้วยอาจจะเกิดจากการเดา อาจจะการที่เขาไปตอบถูก ดังนั้นวิธีการเราจะเห็นได้ว่าทำอย่างไรล่ะครับ งานวิจัยเราจะมีคุณภาพ มันก็ต้องสร้างเครื่องมือที่มีคุณภาพก่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นคำถามคือทำอย่างไรเราจะหาความสามารถจริงๆของเด็กได้ วิธีง่ายๆคือก็พยายามทำให้ x เท่ากับ t ทำให้ e หายไป ทำให้ค่า error score หายไปถูกไหมครับ ทีนี้คำว่าทำให้ค่า error score หายไปเนี่ยทำยังไง ง่ายๆครับ error score มาจากไหนครับ error score มาจากครับเครื่องมือที่ไม่มีคุณภาพ หรือการเก็บที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นวิธีง่ายง่ายๆคือใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องทราบความสามารถจริงๆของเด็ก เราก็ต้องสร้างเครื่องมือที่อะไรครับ ที่มีคุณภาพ และเก็บรวบรวมที่เหมาะสม นี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมในงานวิจัยเราต้องสร้างเครื่องมือที่มีคุณภาพ เพราะมิฉะนั้นเราจะไม่รู้ความสามารถจริงของเด็กได้เลยในการวิจัยนะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วนี่นะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลในการวิจัยนะครับ อย่างไรเราถึงเรียกว่ามีคุณภาพนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำวิจัยเนี่ยครับ สิ่งที่มันแสดงออกมาจากตัวนักเรียนเราเรียกว่า Data หรือข้อมูล Data พวกนี้ต้องเก็บด้วยอะไรครับ ด้วยเครื่องมือ เครื่องมืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเครื่องมือที่ไปตอบตามนิยามนั้นเราต้องนิยามก่อนถูกไหมครับ แต่เครื่องมือเหล่านี้มันจะมีคุณภาพได้ต้องอะไรครับ งานวิจัยจะมีคุณภาพได้มันต้องขึ้นอยู่กับอะไรครับ อยู่ที่เครื่องมือที่มีคุณภาพ แต่เครื่องมือที่มีคุณภาพมันดูอะไรบ้าง ผมอยากจะให้เคล็ดลับง่ายๆครับ เครื่องมือที่มีคุณภาพมันก็ดูอยู่ห้าประการที่สำคัญ ตัวแรกก็คือความเป็นปรนัยนะครับ ความเที่ยงตรง ความเชื่อมั่น ความอะไรครับ ความยากและก็ค่าอำนาจจำแนก เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวว่าแต่ละตัวมี concept อะไร แล้วก็หลายหลายครั้งพวกเราที่เรียนมาก็คงจะเข้าใจแล้วล่ะครับว่าแต่ละตัวมันมี concept อะไรบ้าง เดี๋ยวเป็นการเพิ่มเติมให้เห็นภาพที่สำคัญ แล้วก็ชี้ให้เห็นข้อบกพร่องที่สำคัญนะครับ ตัวแรกนะครับที่เป็นคุณภาพเครื่องมือที่เราพูดถึงบ่อยๆ ก็คือความเป็นปรนัย ความเป็นปรนัยเนี่ยก็คือแปลว่าอย่างไรครับ แปลว่าเครื่องมือนั้นจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นแบบสอบถาม เป็นแบบทดสอบ เป็นแบบสัมภาษณ์ เป็นอะไรก็ได้ เป็นที่เครื่องมือวัดตัวแปรเรา เครื่องมือเหล่านั้นจะต้องมีความเป็นปรนัย ปรนัยแปลว่ายังไงครับ แปลแปลว่าประเด็นคำถามเหล่านั้น อ่านแล้วเข้าใจตรงกัน เช่น สัมภาษณ์และเข้าใจตรงกันว่าสัมภาษณ์เรื่องนี้ สอบถามเข้าใจตรงกันว่าสอบถามเรื่องนี้ ถ้ามันไม่เข้าใจไม่ตรงกันก็แปลว่าไม่มีความเป็นปรนัยนะครับ อะไรครับ เมื่อมีการตรวจให้คะแนนแล้ว ทุกคนให้คะแนนเท่ากัน อ่า ให้คะแนนคงที่เท่ากัน เช่น ใครมาตรวจแล้ว ใครมาบอกว่าให้คะแนนเออคนนี้ได้รู้สึกอย่างนี้ก็ อ่าให้ความอ่าให้คะแนนเหมือนกันเลย และแปลความหมายชัดเจนตรงกัน เช่น คนนี้เก่ง คนนี้อ่อน แปลความหมายเหมือนกันเลย ถ้ามีลักษณะแบบนี้เราเรียกว่ามีความเป็นปรนัย ดังนั้นสังเกตไหมครับ แบบทดสอบที่เป็น multiple choice คนจึงนิยมเรียกว่าแบบทดสอบแบบปรนัย ความเป็นจริงมันเป็น multiple choice นะครับ แต่มันมีความเป็นปรนัยสูง เพราะใครอ่านก็เข้าใจแล้วก็ตอบก็ผิด ใครมาตรวจก็ให้คะแนนเหมือนกัน คนหลายคนเลยเรียกมันว่าแบบทดสอบแบบปรนัย แต่จริงๆมันจะเป็น multiple choice นะครับ มันคือแบบทดสอบแบบเลือกตอบ น่าจะตรงมากกว่านะครับ อันนี้คือคำว่าความเป็นปรนัยใช้ได้กับทุกเครื่องมือ แบบสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์และเข้าใจตรงกัน ให้คะแนนตรงกัน ตีความหมายตรงกันว่าชอบหรือไม่ชอบ อันนี้คือความเป็นปรนัยครับ ซึ่งเกิดขึ้นตอนแรกเลย ตอนที่เราเริ่มสร้างข้อความสร้างข้อคำถามเลยนะครับ ตัวถัดมาคือความเที่ยงตรงนะครับ บางตำราก็เรียกความตรงนะครับ ความเที่ยงตรงง่ายๆ concept มันก็คือว่าลักษณะของข้อความลักษณะของสิ่งที่ถาม ลักษณะสิ่งที่วัด มันตรงกับสิ่งอะไรครับ ที่ต้องการวัดจริง ๆ ที่ต้องการศึกษาจริง ๆ จริงๆ แล้วความเที่ยงตรงนี่มีหลายแบบ แต่ความเที่ยงตรงส่วนใหญ่ที่เราใช้ในอะไรครับ ในการวิจัยทางด้านหลักสูตรและการสอนก็คือความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา ถูกไหมฮะหรือ content validity คำว่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหาแปลว่ายังไงครับ ก็คือ concept ง่ายๆครับ สอนเนื้อหาใดก็วัดเนื้อหานั้น ทีนี้คำว่าสอนเนื้อหาใดเราดูจากอะไรครับ ก็ดูจากวัตถุประสงค์ แล้ววัตถุประสงค์มาจากอะไรครับ ก็มาจากตัวชี้วัด ตัวชี้วัดมาจากอะไรครับ ก็มาจากหลักสูตรอิงมาตรฐาน นั้นเวลาเราสร้างเครื่องมือเราจึงอะไรครับ นิยมให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาว่าข้อคำถามเหล่านี้มันตรงหรือไม่ เขาก็จะเช็คค่าอะไรครับ ค่า ไอ โอ ซี ให้เรา อันนี้คือการหาความเที่ยงตรง ส่วนความเที่ยงตรงแบบอื่นนะครับ ก็ก็ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้นะครับ ท่านก็ไปสามารถเรียนรู้และเพิ่มเติมได้นะครับนะฮะ ความเชื่อมั่น อันนี้คือค่าคุณภาพเครื่องมือเป็นรายฉบับ ความเชื่อมั่นจะมีแค่ค่าเดียวทั้งฉบับ แปลว่าถ้ามีหนึ่งฉบับก็มีค่าเดียว ความเชื่อมั่นมันคืออะไรครับ หลักของมันก็คือถ้าเครื่องมือฉบับนี้ดีจริง วัดกี่ครั้งในสถานการณ์เดิมใกล้เดิมก็ได้ผลเหมือนเดิม พูดง่ายๆคือความเชื่อมั่นมาจาก concept สองครั้งครับ วัดครั้งนี้กับเด็กกลุ่มนี้ กับวัดครั้งนี้กับเด็กกลุ่มเดิม ก็ได้ผลใกล้เคียงเดิม อันนี้เราเลยมีความเชื่อมั่น บางคนเรียกมันว่าความคงเส้นคงวา นั้นความเชื่อมั่นมันจึงมันจึงเหมือนเอา x กับ y มาหาความสัมพันธ์กันครับ ถ้าสัมพันธ์กันเหมือนเดิมมันก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมฮะเท่ากันเลย แต่ถ้ามันผกผันกันก็ลบหนึ่งนั้นมันจะมีค่าตั้งแต่ลบหนึ่งจนถึงหนึ่งเท่าไหร่ล่ะครับถึงใช้ได้จุดเจ็ดครับนักวิจัยนักวิจัยบอกว่าจุดเจ็ดจุดเจ็ดมาจากอะไรครับจุดเจ็ดจุดเจ็ดมาจากการที่เราเอาจุดเจ็ดยกกำลังสองเป็นจุดสี่เก้า สี่สิบเก้ามาทำอะไรครับเป็นร้อยละก็คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าทำนาย ดังนั้นมันเชื่อว่าทำนายได้ประมาณห้าสิบฮะสี่สิบเก้ามันก็เลยเอาจุดเจ็ดเป็นความเชื่อมั่นที่เครื่องมือใช้ได้นะครับซึ่ง ไอ้ตรงความเชื่อมั่นนี่แหละครับก็จะมีหลายสูตรหลายวิธีนะครับซึ่งหาได้หลายแบบครับ ยกตัวอย่างเช่นนี้ครับความเชื่อมั่นของแบบทดสอบนะถ้าเป็นอิงเกณฑ์ก็นิยมใช้วิธีของโลเวตนะครับ นะฮะเนี่ยฮะถ้าเป็นความเชื่อมั่นของอะไรครับของพวกแบบทดสอบแบบชนิดอื่นก็อาจจะใช้ค่า เค อาร์ ยี่สิบ หรือถ้าเป็นพวกแบบสอบถามนะครับก็ใช้ค่าอัลฟาของคอนบาร์อันนี้ก็ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่านี่คือความเชื่อมั่นดังนั้นเวลาเรา เราหาคำนวณความเชื่อมั่นความเชื่อมั่นหนึ่งฉบับจะมีได้แค่ค่าเดียวและเป็นความเชื่อมั่นสุดท้ายหลังจากที่เรา try out แล้วปกติเราจะ try out เสร็จถึงได้ความเชื่อมั่นนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพเรื่องความเชื่อมั่นครับ ค่าความยากค่าความยากคืออะไรค่าความยากพูดง่ายๆคือ แบบแปลแบบง่ายๆนะครับเป็นค่าคุณภาพรายข้อข้อไหนยากก็แปลว่าไม่คนตอบผิดหมดคือมันยาก ข้อไหนง่ายก็คือคนตอบถูกหมดคือมันง่ายถูกไหมครับค่าความยากนี่จำเป็นสำหรับข้อแบบเครื่องมือที่เป็นแบบทดสอบเท่านั้น ดังนั้นค่าความยากเนี่ยสมมติเราออกตรงก็จริงแต่มันง่ายครับเช่น เราบอกว่านักเรียนสามารถบวกเลขหนึ่งหลักได้เราออกหนึ่งบวกหนึ่งมันก็ตรงจุดประสงค์นะมีความเที่ยงตรงแต่ว่าเด็กตอบถูกหมดเลย ข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่ไม่มีคุณภาพใช่ไหมครับดังนั้นค่าความความยากมันจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเท่าไหร่ล่ะครับใช้ได้ก็จุดสองถึงจุดแปดศูนย์ก็ใช้ได้ถ้ายิ่งเข้าใกล้ศูนย์แปลว่าอะไรครับยิ่งมันยากเพราะบางคนตอบถูกผิดคนตอบผิดหมดเลยใช่ไหมครับบางคนเรียกว่าค่าความยากค่า P คือคือเปอร์เซ็นต์ในการตอบถูกนะฮะนี่คือที่มาที่ไปของค่าความยากนิยมใช้กับเครื่องมือที่เป็นแบบทดสอบเท่านั้นนะครับเพราะว่าแบบสอบถามไม่มีค่าความยากอยู่แล้วเพราะมันเป็นตอบยังไงก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นค่าความยากก็ก็เหมาะสำหรับแบบทดสอบครับ อำนาจจำแนกนะครับอำนาจจำแนกคือความสามารถของรายข้อที่แยกคนได้แยกเป็นสองกลุ่มได้คำว่าแยกสองกลุ่มมันขึ้นอยู่กับเราจะอะไรครับจะใช้การทดสอบครั้งนั้นการประเมินครั้งนั้นเป็นอิงเกณฑ์หรืออิงกลุ่มนะครับดังนั้นการแยกมันก็คือถ้าเป็นอิงเกณฑ์ก็คือแยกออกเป็นกลุ่มผ่านไม่ผ่านแล้วก็แยกออกมาใช่ไหมครับว่าข้อนั้นคนผ่านมาตอบถูกมากกว่าคนไม่ผ่านหรือไม่อันนี้คือค่าอำนาจจำแนกแต่ถ้าเป็นกลุ่มก็คือแยกกลุ่มสูงกลุ่มต่ำนะฮะอันนั้นก็คือค่าอำนาจจำแนกค่าอำนาจจำแนกที่ใช้ได้ก็คือมีตั้งแต่อะไรครับจุดสองถึงหนึ่งจุดศูนย์นี่ก็ใช้ได้นะครับดังนั้นก็นี่คือคุณลักษณะคุณลักษณะสำคัญนะครับของเครื่องมือทั้งห้าตัวนี้นะครับอำนาจจำแนกก็ ปกติอำนาจจำแนกก็ทำได้หลายสูตรนะครับเช่นถ้าเป็นข้อแบบทดสอบอิงเกณฑ์เราก็ใช้อะไรครับการการผ่านไม่ผ่านเป็นอำนาจจำแนกและก็ใช้ค่าเบนแนนของ ค่า B index ของเบนแนนนะครับการทดสอบแบบอิงกลุ่มแบบทดสอบแล้วก็ใช้การหาค่า P ค่า R นะฮะค่า R คือค่าอำนาจจำแนก ส่วนพวกแบบสอบถามเราก็จะนิยม อะไรครับหาอำนาจจำแนกโดยการที่จะใช้เปรียบเทียบระหว่างสองกลุ่มคือ T-test หรือหา item total correlation นะครับระหว่างความสัมพันธ์ของคะแนน ของของคนนั้นกับกับคะแนนรวมนะครับอันนี้คือค่า item total correlation ทั้งหมดนี้นี่นะครับเป็นเกณฑ์ของอำนาจจำแนกเป็นคุณภาพซึ่งรายละเอียดนะครับก็ฝากพวกเราไปศึกษานะครับแต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราเลือกให้ถูกว่าเมื่อไหร่เราใช้อิงเกณฑ์อิงกลุ่มนะครับถ้าอิงเกณฑ์ ถ้าแบบทดสอบอิงเกณฑ์ก็ให้ใช้อำนาจจำแนกตัวนี้นะครับถ้าอิงกลุ่มก็ให้ใช้ค่า R นะครับถ้าแบบสอบถามก็เลือกเอาระหว่าง t-test หรือ item total correlation ถ้าเป็น t-test ต้องมีกลุ่มสูงกลุ่มต่ำอย่างน้อยสามสิบคนนะครับซึ่งหาได้ยาก ส่วนใหญ่ก็จะมีสามสิบคนใช่ไหมครับเราก็หันมาใช้ item total correlation นี่คือนี่คือหัวใจของอำนาจจำแนกครับ ดังนั้นเวลาเราเริ่มต้นนะฮะเวลาเราเริ่มต้นที่จะสร้างเครื่องมือเนี่ยสิ่งแรกก็คือเวลาเราเจอตัวแปรแล้วเราต้องอ่านก่อนว่าตัวแปรนี่มันมันคืออะไร มันมีความมุ่งหมายยังไงบ้างก็คือเวลาเราสร้างเครื่องมือเราจะสร้างจากวัตถุประสงค์การวิจัย เช่นข้อหนึ่งศึกษาความพึงพอใจก็แปลว่าอ๋อเขาต้องการความพึงพอใจ ข้อสองศึกเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์อ๋อเขาต้องการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ตัวแปรเครื่องมือคือผลสัมฤทธิ์ ข้อสามอะไรครับเปรียบเทียบทักษะการคิดวิเคราะห์ก็คือคิดวิเคราะห์ดังนั้นเราสร้างเครื่องมือตามวัตถุประสงค์การวิจัยดูให้กระจ่างว่ามันหมายถึงอะไรครับจากนั้นเราก็มานิยามถูกไหมครับ ว่ามันหมายถึงอะไรวัดได้อย่างไรปกติการนิยามและวัดได้เนี่ยมันจะเอามาจากบทที่สอง นั่นแปลว่าเราต้องไปอ่านมาให้ชัดก่อน แล้วเราก็มาเลือกเครื่องมือที่มันตรงถูกไหมฮะพอเลือกเครื่องมือที่มันตรงเสร็จปั๊บเราก็มาศึกษาวิธีการสร้าง ปกติวิธีการสร้างถ้าเราเข้าใจเราก็จะสร้างเองแต่ถ้าบางครั้งเราไม่เข้าใจเราก็อาจจะดูตัวอย่าง จากมาตรฐานที่เขาสร้างว่าลักษณะที่ดีมันเป็นยังไง อันนี้คือแต่ฝากพึงระวังนะครับปัญหาส่วนใหญ่ของพวกเราก็คือเรามาสร้างเลยครับโดยที่เราไม่ดูนิยามของเราเลย มันก็เลยทำให้งานเราไม่ไม่ไม่มีคุณภาพเราต้องดูนิยามของเราก่อนและนิยามต้องถูกต้องก่อนค่อยมาสร้างเพราะหลักการของการวัดถ้าคุณนิยามได้คุณจะวัดได้ครับ ทีนี้นี่คือตัวอย่างนะครับ จากเมื่อสักครู่ที่ได้นำเสนอเนี่ยนี่คือตัวอย่างของการกระบวนการสร้างเครื่องมือในการวิจัยนะครับ อาจารย์จะชี้ให้เห็นอย่างนี้ครับว่านี่คือเครื่องมือที่เราเป็นที่นิยมในการวิจัยทางด้านหลักสูตรและการสอนนะครับ ก็ได้แก่อะไรครับ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ใช่ไหมครับ มีนิยมบ่อยมาก ตัวที่สองแบบทดสอบอื่นๆที่เป็นอิงกลุ่มครับ เช่น คิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ อะไรที่เป็นแบบทดสอบแต่ไม่ใช่ผลสัมฤทธิ์นั่นแหละครับ แบบสอบถาม เช่นพึงพอใจ เช่นเจตคติ เช่นความสนใจ นี่คือเครื่องมือที่เรานิยมถูกไหมครับ แบบวัดภาคปฏิบัติ เช่นแบบสังเกต แบบประเมินที่เป็น rubric score ครับ อ่า นะฮะ อันนี้ภาคปฏิบัติที่เป็นตัวประเด็นนะครับ แล้วก็แบบสัมภาษณ์นะครับ อันนี้อาจจะน้อยหน่อย เครื่องมือเหล่านี้เวลาสร้างจะต้องสร้างให้มีความเป็นปรนัยก่อน หมายคือว่าสร้างข้อคำถามให้มันชัดเจนใครอ่านแล้วก็เข้าใจถูกไหมครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วขั้นต่อมานะครับ อันนี้ดูจากซ้ายไปขวานะครับ เราก็จะนำเครื่องมือเหล่านี้ไปหาเลยครับ นี่คือคุณภาพที่สำคัญที่สุดที่เครื่องมือจะต้องมีนะครับ ที่เครื่องมือเก็บรวบรวมจะต้องมีก็คือไปหาความเที่ยงตรงหรือ validity นั่นเองนะครับ การหาความเที่ยงตรงก็จะทำทำคล้ายๆกันก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญที่ในเรื่องนั้นท่านพิจารณาว่าประเด็นข้อคำถามเราตรงกับนิยามตรงกับวัตถุประสงค์หรือไม่ เทคนิคนี้เราเรียกว่า ไอ โอ ซี ถูกไหมฮะ I ก็คือถ้าเป็นข้อสอบก็คือ item O ก็คือ objective C ก็คือ congruent ก็คือความสัมพันธ์ของอะไรครับ ของข้อสอบกับจุดประสงค์ เช็คท่านก็จะเช็คเป็นหลายข้อ ข้อนี้ตรงไหม ถ้าตรงท่านก็ให้บวกหนึ่ง ไม่ตรงท่านก็ให้ลบหนึ่ง ไม่มั่นใจท่านก็ให้ศูนย์ แสดงว่าในการสร้างข้อคำถามเนี่ยเราควรสร้างไว้เกินที่จะใช้จริงนะฮะ เช่นเราต้องการ สามสิบ ถูกไหมฮะ เราก็สร้างไว้ สี่สิบห้า ท่านผู้เชี่ยวชาญก็จะเช็คให้เรา สี่สิบห้า ข้อ ถ้าเราสามารถไป try out ได้เราก็ไป try out ถ้า try out ไม่ได้เราก็คัดเลือก สามสิบ ข้อเพื่อนำไปใช้ในการทำวิจัย เครื่องมืออื่นๆก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็สร้างไว้ผู้เชี่ยวชาญเช็คเช็ค แต่ทีนี้ถ้าโดยหลักการเนี่ยเราควรไป try out ใช่ไหมครับ try out กับคนที่ผ่านเนื้อหานี้มาแล้ว คอนเซปต์นะครับ การ try out เครื่องมือต้อง try out กับคนที่เรียนรู้เนื้อหานี้มาแล้วเท่านั้น หรือเข้าใจเรื่องนั้นมาแล้วเท่านั้น เช่นเราสอนป สาม แล้วเราไม่ได้ try out แผนกับป สาม แต่เราอยากจะหาคุณภาพแบบทดสอบ เราก็อาจจะใช้กับเด็กป สี่ อย่างนี้เป็นต้น นั้นเราก็ทำนำเครื่องมือนี้ไปใช้กับเด็กป สี่ ที่เรียนเนื้อหานี้มาแล้ว ตอนนี้เราจะคำนวณหาค่าอะไรครับ หาอำนาจจำแนก ก็ให้เรามาใช้วิธีการของเบรนแนน ก็คือมันจะแบ่งคนเป็นกลุ่มผ่านไม่ผ่าน แล้วก็อะไรครับ หาอำนาจจำแนก ค่อยคัดเลือกข้อที่เหลือมาหาคำนวณความเชื่อมั่นของโรเบิร์ต นี่คือกรณีของอะไรครับ ของแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นั้นความเชื่อมั่นจะเป็นความเชื่อมั่นของข้อที่ใช้จริง สามสิบ ข้อ มันออกจะมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละครับ แต่มันไม่เกินหนึ่งถูกไหมครับ ดังที่ผมพูดไปแล้ว ในทำนองเดียวกันเครื่องมืออื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อไป try out เสร็จแต่จะเปลี่ยนสูตรนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามหลักการของมัน เช่น กรณีของแบบทดสอบวัดตัวอื่นก็เป็นค่า P ค่า R ก็คือค่าความยากง่ายน่าจะแม่โดยสูตรค่า P ค่า R แล้วคัดเลือกข้อที่เหลือที่ต้องการมาคำนวณค่า เค อาร์ ยี่สิบ อันนี้แนะนำเลยนะครับ สูตรของ Kuder Richardson สูตรที่ ยี่สิบ เพราะจะดูสามารถทำได้ง่ายกว่า แล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีกว่า เค อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับ กรณีแบบสอบถามนะครับ เราสร้างเสร็จ แล้วเราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญดูถูกไหมครับ ดูเสร็จถ้าเราจะทายเอา สมมตินักเรียนเคยแบบพึงพอใจกลุ่มนี้เคยทดลองแบบการสอนแล้ว ก็ไปไปทายเอาทายเอาเสร็จก็แยกออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มสูงกลุ่มต่ำแต่หลักการกลุ่มสูงกลุ่มต่ำต้องมี สามสิบ ก็แปลว่าต้องมี หกสิบ คนเป็นอย่างน้อยถูกไหมครับ แล้วก็หา t-test ถ้ามัน sig ถึงเลือกเอาข้อ significant ก็คือถ้ามันต่างกันอย่าง significant ถึงเลือกเอาข้อนั้นมามาอะไรครับ มาเป็นข้อที่จะใช้ในจริง แล้วก็เอาข้อทุกหรือข้อที่จะใช้มาคำนวณหาค่าอัลฟาของคอนบาท อันนี้เราเรียกว่าการหาคุณภาพของแบบสอบถาม ถ้ามันทำไม่ได้มันก็จบที่ความเที่ยงตรง หรือบางครั้งเราหาตัว t-test ไม่ได้เราก็ใช้ item total correlation ก็คือเอาคะแนนรายข้อ item กับคะแนนรวมของแต่ละคนมาหาความสัมพันธ์กัน ถ้ามันสัมพันธ์กันข้อนั้นก็ sig sig ก็เลือกข้อนั้นไปเป็นแบบสอบถามจริง แล้วก็อะไรครับคำนวณออกมาเป็นแค่อัลฟาของคอนบาท ตรงนี้เราไม่ใช้การมือคำนวณแล้วละครับ เรามีโปรแกรมช่วยในการคำนวณซึ่งง่ายและก็สะดวกคลิก สองสาม คลิกก็จบแล้ว นี่คือกรณีอะไรครับ แบบสอบถาม ส่วนข้อสอบอ่าส่วนเครื่องมืออื่นๆ เช่น rubric สกงสกอร์อะไรนี่ก็นิยมอะไรครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณา ก็ให้ดูเลยครับ ประเด็นนี้ rubric เป็นอย่างนี้ให้ท่านเช็คว่ามันตรงหรือไม่ตรง แต่ถ้าเป็นแบบวัดภาคปฏิบัติท่านจะหาความเชื่อมั่นเลยนะครับ ไม่หาหน้าจำแนกนะครับ ความเชื่อมั่นในครั้งนี้ก็คือเช่น ข้อสอบแบบวัดภาคปฏิบัติ แทนที่จะสองทำสองครั้งเด็กก็เหนื่อยใช่ไหมครับ ก็อาจจะให้เด็กทำงานมาหนึ่งชิ้นทั้งห้องแล้วก็คนตรวจสองคน ถ้าคะแนนคนตรวจสองคนสัมพันธ์กัน มันเราเรียกว่าเครื่องมือนี้มีความเชื่อมั่น วิธีนี้เราเรียกว่า inter-rater ก็แสดงมีความเชื่อมั่น อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งของการหาคุณภาพของแบบวัดภาคปฏิบัตินะครับ ส่วนเครื่องมือพวกสัมภาษณ์ถ้าเรามีนะครับเราก็เก็บแค่อะไรครับ ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาความเที่ยงตรงก็พอ นี่คือนี่คือการตั้งเครื่องมือนะครับ และตรงนี้นะครับมันจะมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน สิ่งที่เราเจอบ่อยๆนะครับ ก็คือในกระบวนการสร้างเครื่องมือนี่นะครับ เราดูตรงนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่านี่คืองานวิจัยของของครูนะครับ สมมุติว่าทางด้านวิทยาศาสตร์การสอนเรามีเรามีนักเรียน สี่ ห้องห้อง A นะฮะห้อง B ห้อง C แล้วก็ห้อง D ถูกไหมครับ ห้อง A ห้อง B ห้อง C ห้อง D เนี่ยเขาอยู่เป็นกลุ่มเป็นห้อง เขาอยู่เป็นคลัสเตอร์แล้วทุกคลัสเตอร์ต้องเท่ากันก็คือห้อง A ห้อง B ห้อง C ห้อง D มีผลการเรียนในวิชาเราที่ทำวิจัยไม่ต่างกัน แสดงว่าเขาอยู่เป็นคลัสเตอร์ ถ้าเราสุ่มมาเป็นห้องวิธีแบบนี้เราเรียกว่า cluster random sampling นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ simple นะครับ ถ้า simple ก็คือหน่วยมันต้องเป็น ร้อยสี่สิบ ซึ่งอาจจะสุ่มมาอาจจะไม่ได้เด็กห้อง A อย่างเดียวก็ได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นวิธีอยู่มาได้หนึ่งห้องเราเรียกว่า cluster random sampling สมมติว่าครั้งนี้ผู้วิจัยหยิบมาได้ห้อง B เป็นห้องวิจัย ถูกไหมครับ ห้อง B ห้องวิจัยนะฮะ ปกติการการได้ประชากรตัวอย่างต้องได้ประชากรก่อนและกำหนดขนาดตัวอย่าง สมมติเรากำหนดขนาด สามสิบ แต่มันได้ สามสิบห้า ก็ สามสิบแปลว่าอย่างน้อยใช้ได้ สามสิบห้า มันใช้ได้เลย ถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งฝั่งซ้ายมือ สมมตินักวิจัยจะทำวิจัยใช่ไหม แล้วปรากฏว่านักวิจัยคนนี้มีเครื่องมือสามมีสามแบบก็คือ หนึ่ง lesson plan คือแผนการสอน แบบทดสอบแล้วก็แบบสอบถามถูกไหมครับ ในกระบวนการสร้างเครื่องมือในงานวิจัยเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าแบบแบบแผนการสอนแล้วก็อะไรครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญดู แต่พึงระวังนะครับ ผู้เชี่ยวชาญท่านดูเนี่ยท่านไม่ได้ดูความเที่ยงตรงนะครับ ท่านดูความเหมาะสม เช่น แผนนี้เหมาะสมมากหรือน้อย ในแผนก็จะมีประเด็นถูกไหมครับ เช่น จุดมุ่งหมายตัวชี้วัดกิจกรรม ท่านก็จะดูดังนั้นในในการดูแผนหรือดูชุดกิจกรรมดูนวัตกรรม จะดูความเหมาะสม เราพบว่านิสิตนักศึกษาหลายคนพลาดไปดูความเที่ยงตรงไม่ใช่ครับ ความเที่ยงตรงเป็นเรื่องของเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล อันนี้แยกกันให้ออกนะครับดังนั้นผู้เชี่ยวชาญเวลามาดูเลยครับ มาดูมาดูพวกแบบทดสอบก็จะดูความสอดคล้องหรือความเที่ยงตรง ตรงนี้สำคัญมาก พอดูเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กรณีแผนเนี่ย ถ้ามันเป็นแผนการจัดการเรียนรู้เป็นอะไรครับ เป็นที่เราแบ่งกลุ่มนักเรียนทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็กลุ่มละสี่คนทำงานร่วมกันเนี่ย การไปทายเอาแบบแบบนี้ครับ เดี่ยวกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่ทำไม่ได้นะครับ การไปทดลองใช้แผนแบบกลุ่มเดียวคือหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้นะครับ กรณีหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสิบ หรือกลุ่มย่อยกลุ่มใหญ่เนี่ยมันเป็นกรณีของนวัตกรรมที่เป็นการเรียนรู้รายบุคคลที่เป็นสื่อครับ สื่อคือมาเรียนรายบุคคลได้ เช่น แบบฝึกเรียนคนเดียวได้ ก็ทดลองแบบเดี่ยวได้ แต่ถ้าเป็นการสอนใช่ไหมครับ เราจะนิยมนำไปแล้วครับ ไป ทายเอาทั้งห้องเลย เช่นตรงนี้ไปทายเอาห้อง C เลยนี่ฮะนี่ครับ เพื่อปรับปรุงแก้ไขแล้วก็นำไปวิจัยจริงในห้อง B อันนี้ห้ามพลาดนะครับ ส่วนกรณีแบบทดสอบใช่ไหมครับ ถ้าเราทายเอาเราก็ไปทายเอาพอทายเอาแผนเสร็จเราก็ทายเอาห้องนี้หาคุณภาพแล้วก็ไปวิจัยจริง ห้อง C เราเรียกห้อง try out จะปรากฏในบทที่สาม ส่วนห้อง B เป็นห้องวิจัยก็จะปรากฏผลตามผลวิจัยในบทที่สี่และบทที่ห้า นั้นก็ฝากระมัดระวังนะครับ กรณีที่ เรามาจากโรงเรียนขนาดใหญ่ก็โอเคคลัสเตอร์ขนาดเล็กเราก็เลือกเจาะจง ทีนี้ถ้าเลือกเจาะจงระมัดระวังนะครับ ถ้าเลือกเจาะจงเราไม่นิยมให้ตั้งสมมติฐานเป็นการเปรียบเทียบ เพราะ การเจาะจงไม่เป็นตัวแทนและไม่ไม่สามารถใช้สถิติได้กับมันนะครับ นี่ก็ฝากระมัดระวังครับ นั้นก็พอเราเห็นแล้วนะครับ สิ่งแรกสิ่งที่เป็นกิจกรรมสำคัญก็คืออยากฝากพวกเรานะครับ เราลองเขียนชื่อเรื่องงานวิจัยของเรา เขียนวัตถุประสงค์แล้ว บอกให้ได้ว่าเครื่องมือเรามีกี่ชนิด เอาบอกทั้งเครื่องมือที่เป็นนวัตกรรม และบอกทั้งเครื่องมือที่เป็นการเก็บรวบรวม และบอกให้ได้ว่าเครื่องมือนี้จะหาคุณภาพยังไง ถ้าแผนก็หาความเหมาะสมทายเอาถูกไหมครับ ถ้าแบบทดสอบมันเป็นอิงเกณฑ์หรืออิงกลุ่มจะหาคุณภาพด้วยสูตรไหน ถ้าเราคิดออกแค่นี้เราก็จะนำไปสู่กระบวนการสร้างและหาเครื่องมือที่มีคุณภาพได้ครับ